คือคนน่ะส่วนมากอ่ะจะชอบเนื้อคิวเนี่ยมันก็หลายร้อยคนเปิด 8:30 เนี่ยประมาณไม่ถึงเที่ยงก็หมดแล้วหมดทุกอย่างนะ เนื้อเหรอมันต้องต้มน้ำแล้วทิ้งแล้วต้องดูด้วยเละไปหรือเปล่าหรือว่าแข็งไปหรือเปล่าถ้าแข็งไปมันก็ไม่อร่อย แต่ว่าบางคนโอ้ยข้าวหมกเนื้อไม่ขายถูกว่ะเราก็ขายให้เขาให้เขาอิ่มอย่างแท็กซี่เงี้ยเอาข้าวเยอะเราก็เอาเต็มที่ใครขออะไรเราก็เอาเราก็ให้เราไม่หวง อัสสลามุอะลัยกุมฮับเซาะเจ้าของร้านข้าวหมกไก่ฮับเซาะอิสลาม เป็นแม่บ้านเฉยๆจนแฟนน่ะปลดเกษียณและเป็นครูก็เลยอยู่ว่างๆพอลูกโตลูกเรียนจบหมดก็เลยหาอาชีพคือก็แถวบ้านเขาก็บอกว่าอยู่ในกรุงเทพไม่มีข้าวหมกไก่ขายเราก็เลยคิดขายข้าวหมกไก่ สูตรเหรอแถวบ้านเขาทำกันเวลาทำบุญน่ะเราก็จำเขามาเหมือนกับเรารักจำอ่ะเราชอบเรารักจำเราไปกินทำบุญที่ไหนกินเราก็จำมาแล้วก็มาหัดทำเองทิ้งมั่งอะไรมาแต่ไม่เคยถามใครเลยนะคิดด้วยตัวเองหมดเลย คือคนน่ะส่วนมากอ่ะจะชอบเนื้อทีแรกไม่ได้ทำอย่างนี้ไงทีแรกทำแบบเป็นน้ำแบบข้าวหมกไก่อะไรอย่างนั้นอ่ะคิดไปคิดมาเราลองคิดทำเองที่ใส่นู่นใส่นี่แล้วลองชิมดูแล้วก็ให้คนเขากินตอนนั้นก็ให้เขาคนก็ชิมชิ้นสองชิ้นอะไรได้ไหมเขาบอกว่าได้แล้วเนื้อมันก็นุ่ม เราเป็นกันเองกับลูกค้าเนี่ยเราไม่หวงไงว่าวันนี้มากินพรุ่งนี้เขาก็มากินใหม่เพราะมาไม่หวงไงแบบว่าบางคนโอ้ยข้าวหมกเนื้อไม่ขายถูกว่ะแต่ได้กำไรน้อยไม่เยอะหรอกแต่อาศัยว่าอยู่ได้เศรษฐกิจยามนี้ขายแพงนะเราก็อยู่ไม่ได้คนก็ไม่มากินใช่ป่ะ หมกเนื้อหมกไก่นะมีมัสมั่นเนื้อมัสมั่นไก่สตูเนื้อคนเนื้อ300-400อ่ะต่อคนถ้าเขาโทรสั่งนะบางเจ้าก็เป็นพันเปิด 8:30 เนี่ยประมาณไม่ถึงเที่ยงก็หมดแล้วหมดทุกอย่างนะไม่ใช่แต่ข้าวหมกเนื้อแต่ข้าวหมกเนื้อจะหมดไวมาก
อันนี้รู้จักร้านนี้ได้ไง
ดูในเพจ IG ค่ะ ชอบหมกเนื้อมากสุดค่ะมันนุ่มค่ะ มันแบบว่าต่างกับร้านอื่น
ไหนที่อยากกินเป็นพิเศษไหมครับ
ข้าวหมกเนื้อครับ
แล้ววันนี้เราได้กินไหมครับ
ไม่ได้กินมาไม่ทันครับข้าวหมกได้ทานครับแต่ว่าส่วนเนื้อไม่ได้ทานก็เลยเป็นข้าวหมกไก่
เป็นไงบ้างครับ
อร่อยครับไก่นุ่มครับไก่เปื่อยเลยอร่อย
ร้านข้าวหมกเนื้อตั้งอยู่ร้านอยู่ซอยวัดอินทาวาสประดู่7 8:30เปิดแต่ว่าเรื่องปิดเนี่ยต้องหมดก่อนแล้วก็ปิดคือไม่ปิดนี่ไม่ตามเวลานะ 080-047-3676 ติดตามและชมแล้วก็มาแวะอุดหนุนกันหน่อยนะคะ